ต้มยำปลาทับทิมนะคะ เราจะทำต้มส้มอีกก็ได้ค่ะ ต้มส้มเป็นอาหารพื้นเมืองของจันทร์แต่ต้มยำนี่ก็ทั่วๆไป
มีสวนครัวนะคะ เนี่ยมีพริก มีตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้มยำ เราก็มาเก็บเอาที่สวนบนบ้านเรานะคะ
ค่ะ แต่ยังไม่แก่บ้านเราก็งามนะคะเนี่ย เราก็เก็บเอาที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปซื้อ ค่ะข่านะคะ เราก็ขุดเอาที่ต้นค่ะ สดๆค่ะ ค่ะแล้วก็ขุดเอาที่ต้นเลยค่ะ สดๆ เดี๋ยวก็ไปล้างน้ำค่ะ หอมแน่ค่ะ ใบมะกรูดเนี่ยค่ะ ก็เก็บเอาที่ต้น ต้องใช้ใบเล็กๆนะคะ มันถึงจะหอมใบใหญ่มันไม่หอมค่ะ เวลานั่นคุณแม่บอกว่า ข่าก็ต้องหัวเล็กๆ ใบมะกรูดก็ใบเล็กๆ เก็บใส่เต็มที่เลยค่ะ สมุนไพรเรามีที่ต้นเองนะคะ เราปลูกไว้หมดแล้วค่ะ เนี่ยใส่ได้เต็มที่เลย เก็บสดๆจากต้นเห็นไหมคะ มะกรูดเรามีตั้ง 5-6 ต้นนี่ใบชะพูก็มีนะคะ นี่มะอึกก็มี เนี่ยค่ะ ต้นมะอึก นี่ใบชะพู ทิมนะคะ เราล้างน้ำแล้วก็ล้างน้ำเกลือก็ล้างน้ำส้ม แล้วก็ล้างน้ำทิ้งนะคะ สัก2น้ำแล้วก็หมัก ซีอิ๊วขาวทิ้งไว้ค่ะ แล้วกลับไปกลับมานะคะ มันจะได้เข้าเนื้อ ตอนช่วงนี้มะนาวแพงมากค่ะ เราก็จะมีเนี่ยค่ะมะขามเปียก เราก็ใช้ละกำช่วย แล้วก็ตะลิงปิงนะคะ แล้วก็ใบมะขามอ่อนค่ะ เรามีใบเปาะใส่นิดนึงเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใบมะกรูดตะไคร้ข่าเราก็ขุดเอาที่ต้นนะคะ แล้วก็พริกแดงก็ที่ต้นค่ะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ อันนี้เราจะใส่ผักกระสังด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือสะระแหน่บ้านเนี่ยแหละค่ะนะคะ เพราะ แล้วเราก็จะมีหอมเนี่ยหอมเราปอกล้างหลายๆน้ำนะคะแล้วก็เอามาบุบใช้ลูกครกนะคะบุบให้มันแตกค่ะ
ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำ ก็ใส่เกลือไปนิดนึงใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่มะขามก็เอาหอมเนี่ยใส่ค่ะ เดี๋ยวก็เอาข่าตะไคร้ใส่เราใช้มะขามเปียกเรามีที่กรองนะคะ เพราะหน้านี้มะนาวแพงมากแล้วไม่ค่อยมีน้ำค่ะ เราก็ใช้มะขามเปียกในแทนได้นะคะไคร้แล้วก็ใช้สากบุบนะคะเขาจะได้ออกมาน้ำจะได้ออกมาหอมค่ะ เนี่ยค่ะข่าตะไคร้ก็นะคะก็จะมีข่าตะไคร้หอม
ยำ
มะขามเปียกนะคะมะขามเปียกเนี่ยใส่ไปมันจะสามรสค่ะแล้วมันทำให้ น้ำมันไม่ค่อยคาวนะคะ เราใช้ที่กรองซะหน่อยหนึ่ง ปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เกลือ1ช้อนชาค่ะแล้วก็ชิมนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่ก็ใส่ปลาแล้วห้ามคนหรือห้ามพลิกนะคะเดี๋ยวมันจะคาว ใส่ปลาแล้วห้ามพลิกนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวค่ะ ต้องให้มัน สุกก่อนแล้วค่อยพลิกค่ะ ปลาอีกข้างนึงสุกก็พลิกนะคะ กลับข้าง ค่ะ เนี่ยค่ะก็กลับข้างแล้วอย่าไปยุ่งกับมันนะคะค่ะเดี๋ยวมันจะคาวค่ะ สละหรือละกำแล้วก็หั่นนะคะตะลิงปิงแล้วก็หั่นใบมะกรูดใช้มือฉีกเอานะคะผักชีใบเลื่อยก็ใช้มือฉีก แล้วเดี๋ยวก็เอาไปใส่หม้อนะคะปลาสุกแล้วนะคะ
ทีแล้วค่ะ
ยามที่มะนาวแพงค่ะ เราก็ใช้ละกำใช้ตะลิงปิงใช้มะขามเปียกแทนนะคะใส่มะเขือเทศที่หั่นไว้แต่งสีค่ะ เห็นไหมคะมันก็จะน่ากินนะคะ เราชิมรสได้ที่แล้วนะคะ ก็บุบพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็ใบเปาะค่ะ ใบมะขามใส่ไปก้นชามนะคะเดี๋ยวเราก็เอาปลาที่สุกแล้วมาราดนะคะแล้วก็ปรุงรสอีกทีค่ะอาจจะใส่พริกป่น ผักกระสังเป็นผักบอบบางนะคะ เราก็ใส่ทีหลังค่ะเอารองก้นจาน แล้วเดี๋ยวก็เอา ปลาที่ต้มไว้ตักราดเราไม่ต้องใช้มะนาวเลยนะคะ มันเปรี้ยวตะลิงปิง
ใบมะขามเปียกน้ำมะขามค่ะ แล้วก็มีละกำหรือสละนี่มันก็จะเปรี้ยวอมหวานนะคะ เราใส่พริกป่นเพื่อให้ดูน่ารับประทานแล้วก็เผ็ดขึ้นนิดหน่อย คนกินเผ็ดมากน้อยก็แล้วแต่นะคะ ก็เลือกใส่เอานะคะ เราชิมรสได้ที่แล้วค่ะ สนใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ เป็นกำลังใจเพื่อทำในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากป้าน้องค่ะ สวัสดีค่ะ